มันเขาก็สวยเออ ตก อ้าว วันนี้เราจะมาขึ้นว่าวนะครับผมเราพักเบรกในเรื่องของเกมดีกว่าครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ๊อค Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นว่าวนะครับ ว่าวตัวนี้เป็นมีประสบการณ์เยอะแล้วครับเมื่อวันก็ตกไปนู่นแล้วตกแล้วก็ไปเอาครับ จนกลับมานี่ก็มาแบบ
Tangan dia.
แปะมาแก้ครับที่ส่วนที่มันขาดนะครับ
I make dah.
เดี๋ยวจะมาขึ้นครับดู
Ada lagi. Ada.
จะขึ้นอยู่หรือไม่นะครับเนี่ย
What the fuck?
โหอากาศก็ดู เมื่อกี้ก็ฝนตกไปแล้วนะแต่ไม่หนักครับ
กับจุดชง
ไปอ่ะ
ชง
ไปแล้ว1 2 3
สามวู้
ไม่ขึ้นไม่
ไม่ได้นะครับ
ผมมึงนึกได้สิตุกี โอ้น้ำมาเยอะ โอ้ลมมาแล้วครับ
Ada. Boleh tak dekat ni. Eh, dah. Allah kak. Baiknya ni kan. Dah. Lagi hang cukup. Dia.
ลมไม่มี ต้องรอลม ต้องรอลมก่อน เฮ้ยลมมาแล้ว
1, 2, 3.
ขึ้นแล้วครับโอ้ยไปไป ไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ฮัลโหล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 ไปไป ลมไม่มีลมไม่มีชิบหายละชิบหายละ ตายดิตายดิ ดึงดึงดึง การที่จะเล่นว่าวเนี่ยต้องหาพื้นที่ที่แบบ กว้างๆนะครับมีแบบโล่งๆอะไรไม่มีต้นไม้อะไรเงี้ยถ้าแบบพื้นที่แบบแคบๆอย่างเงี้ยคือขึ้นยากนะครับผมขึ้นยากนะครับต้องเล่นแบบที่ทุ่งนาหรือว่าสนามบอลสนามบินอะไรช่างไป โอ้ลมไม่มีลมไม่มีจบแล้ว Tarik dia. ลมไม่มีลม
เราเป็นคน
โอ้แตกนะครับตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วแตก โดนน้ำไป ตกเมื่อกี้
Dia guna ya bedah.
นี่ของเมื่อวานครับเนี่ย เป็นรอยเนี่ย ของเมื่อวานของเมื่อวาน
Tak guna.
ตอนนี้ของวันนี้นะ
Bedah guna ya. Jabu ya. Jabu ya bedah. Jabu ya.
เราไปว่า วันนี้ไม่สำเร็จนะครับลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่
Cari. Putus jabu ya.
จะขึ้นใหม่ครับอันนี้ก็กำลังจะแก้ในส่วนที่
Bayar ni.
ขาดนะครับที่ฉีก นี่ ส่วนนี้
Oh, dia kata. Sebab ya kau lewat burung.
ส่วนนี้ ต้องแก้ครับ แล้วก็ส่วนข้างบนนี้
Tak putih hang ni. Nak heret kulit ke.
ต้องแก้ส่วนที่ ขาดก่อนนะครับ
Tak hang. Tak boleh ni.
Tak biru apa tebak tu.
Napa tebal kepala ular ya. Kepala ular.
ตอนนี้
Kata putih yang nipis muka yang putih bayi.
นี่เนอะkena ni. Dah apa ni?
Tak, tak. Sampai layak.
ไม่ต้องแก้ครับ ทากาวครับ ตอนนี้ก็กำลังทากาวนะครับเพื่อที่จะไปแปะที่ส่วนที่ ฉีกขาดนะครับ ทากาว ไม่เห็นว่าไม่ บ่เห็นน่ะ
Tepu tepu.
เรียบร้อย
Lepas tu jabu ya.
ให้ตากแดดก่อนครับ1 นาที
Dah.
เสร็จแล้ว
Dah.
โอ้ครบแล้ว1
Jap.
นาทีแป๊บเดียว
Kalau ya.
1 นาที 10 วินาทีเนี่ย ไปพร้อมแล้ว ว่าวพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมครึ่งอย่างครับไป เนี่ยครับ เป็นเชือกเอาไว้ขึ้นว่าวนะครับนี่ โอ้ Just go another
Mula kita lama.
ไม่ใช่สรี
Mana? Mau pergi tani je.
ฮะ
Aku je lama. Muka ni.
Seri Oh iya. Oh iya. Eh, duan duan duan.
Mana?
นู่มาแล้วมาแล้ว เย้พร้อม สุดหล่อพร้อมยังครับ
อะไรค่ะ
ไป let's go จะไม่อยู่นี่ละ1 2 3เอาละครับขึ้นแล้วครับตอนนี้ ลมไม่ค่อยมีว่ะ โอ้ตก เย้ ยี่จับจับยี่จับ แตกอีกแล้ว
Kena dari
แตกอีกแล้ว
jauh.
อ๋อนู่นก็แรง
Kita lapang. Pergi koleh.
Dah mungkin me.
โอ้
Buat kelih dah.
ว่าวตัวนี้อาจจะขึ้นยากหน่อยนะครับทุกคนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีรอยต่อเยอะครับมีแผลเยอะครับทุกคนมันก็เลยแบบมีน้ำหนักไม่ เท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมทำให้ ขึ้นยากนิดนึง
Kata ni.
Gue tengok klik dah. Kenapa ada klik?
Mama itu dia.
Kenapa dah?
Oh dia.
โอเค แก้รอบ3รอบ4เฮ้
Mana?
ฮะ
Enggak boleh.
Apa?
Yang putus.
Baju apa dah?
Ada banyak. Oh, ada banyak.
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ย Yang ini waktu ya, wah.
Nice.
โอ้ยสูงมาก ทีนี้ก็ ค่อยปล่อยเชือก เนี่ยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย ค่อยๆเปิด เอ้ย อ้าว อ้าว ไม่มีเสียงโอ้ รอดไหม จะไม่รอดละจะตกลง ขึ้นใหม่ มันมีประสบการณ์เยอะแล้วเนี่ยว่าวตัวเนี้ย มันมีรอยขีดรอยขาดเยอะ ก็เลยแบบ ไปต่อมันเป็นอย่างนี้แหละ ตอนแรกมันไม่เป็นอย่างนี้เมื่อวานมันไม่เป็นอย่างนี้เมื่อวาน ขึ้นอยู่บนฟ้าคือแบบอยู่นิ่งเลย แต่นี้เขาแบบมีรอยแตะเยอะไง เลยไม่รู้ ไม่รู้ขึ้น เนี่ยมันก็จะมีรอยตัดเยอะ เจบแล้ว ตก ปล่อยขึ้นได้อีก ว่ะ สวย อยู่นี่อยู่ ผมไม่น่าไหวว่ะ นี่นั่นอันนี้น่าจะเก็บละ ไม่ไปปรับปรุงใหม่ละ ว่าวตัวนี้มันไม่ค่อยดีละ มันมีรอยแปะรอยฉีกรอยขาดเยอะไง จบเกม ขึ้นไปได้แล้วขึ้นไปได้แล้วเนี่ย
Tak tinggi.
ไม่ตรง ปะมุลา บุรุษให้ได้ดิ ไม้ไผ่นี่ไม่ค่อยได้ครับคนเนี้ย ดูรอยแปะรอยฉีกรอยขาดรอยต่อเยอะครับเนี่ย นี่ นี่ แล้วก็มีรูอีก แล้วลมมันก็แรง เร็วไอ้เนี่ย ไม้ตัวเนี้ยมันไม่ไม้ไผ่ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยดี มันต้องเอาไม้ไผ่ ยังไงไม่รู้ครับ แล้วก็ไอ้เครื่องเสียงเขาอยู่ตรงนี้มันหลุดมันตกมาจากนู้นแล้วเมื่อกี้ มันหลุดไปแล้ว เครื่องเสียงที่ได้ยิน อะไรเงี้ยมันตกไปแล้ว หายไปในถ้ำในไม่รู้ ก็ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาตัวท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ <coughs> บอกดิเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ช่องนี้ด้วย
ช่องนี้ด้วย
สำหรับวันนี้
วันนี้
ขอลา
ขอลา
ท่านผู้ชมไปก่อน
ท่านผู้ชมไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บาย
จะมาแตะ เก็บเชือก
Tak ada dengan kita ni.
เก็บเชือกเวลาเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเชือก
Dia tak ada jauh tu.
อ๋อ ไหนวะตื้อ
Dek newo.
ไป